อืม ไหนอะ เขามาแล้ว ลองตะเวนหาดูหน่อย ว่าระวังฝนด้วยนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาเจอกันอยู่ที่ สวน สาธารณะเทศบาลเมืองปราจีนนะครับเพื่อนๆ ผมสิทธิ์ออกกำลังพาเพลินเพื่อนๆวันนี้ออกกำลังกายกันหรือยังเดี๋ยววันนี้เรามาออกกำลังกายกัน มีเครื่องเล่นมากมายให้เราได้ออกกำลังกาย แต่ก่อนอื่นนะเพื่อนๆนะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะไปออกกำลังกายกัน
อร่อยไหม
โอ้โหนี่คนมาออกกำลังกายเนี่ย
มาออกกำลังกายหรือว่ามากิน มากินโอ้โหข้าวเหนียว
กินเสร็จก็ออกกำลังกายต่อ โอ้มันก็มีเครื่องเล่นหลายตัวนะที่แบบดีมากเลยนะเราไม่ต้องไปเข้าโรงยิมไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าโรงยิม แต่เรามาตามสวนสาธารณะต่างเราก็ได้กำลังกายนะเพื่อนๆนะ นี่ตัวนี้ผมเล่นเป็นประจำเลยเนี่ยได้กำลังขาด้วยได้กำลังแขนด้วยนะครับ
พ่อเพิ่งจะมาเล่นไม่ใช่เหรอ
มีเสียงแทรกไมค์แล้วถ่ายคุย
เป็นไงบ้างคะ มาเล่นทุกวันไหมคะ
เล่นบ่อยบ่อยบ่อยมาก
บ่อยมากเลยเหรอ
บ่อยมาก ทำนี่แขนจะใหญ่กว่าเดิมไหมเนี่ย
เอวหน่อยบริหารเอว โอ้ดีมากเลยครับ ทำให้ อย่าลืมนะเพื่อนออกกำลังกายกัน โอ้โหอันนี้สบายเลยครับเล่นประจำก็นี่อย่างนี้เลยครับแต่มันอันตรายนะน้องๆ แต่เราต้องจับด้วยนี่ ฝึกขาเลยครับฉีกขาเยอะๆเลย ได้ประโยชน์
Okay. Yeah.
โอ้รู้สึกมันเร็วมากเลย เฮ้ยมันทำไมแปลกๆวะเนี่ยโอ้เร็วมากเลย โอ้รู้สึกเหนื่อยมากเลยเนี่ยรู้สึกดีมากเลยมีกำลัง ดูนี่ ฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะครับเพื่อนแต่เราก็ยังสามารถออกกำลังกายได้นะ นี่แหละ ประโยชน์ของสวนสาธารณะ วันนี้ก็ชวนภรรยากับลูกมาด้วยนะ นี่ภรรยาก็ ออกกำลังกายกันเป็นประจำ เราก็จะแข็งแรงที่นี่คือสวนสาธารณะเมืองเทศบาลเมืองปราจีนบุรีนะเพื่อนนะอย่าลืมนะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะพวกเราจะชวนเพื่อนๆออกกำลังกายกันเป็นประจำนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะ อะไรวะสุดท้ายนี้ สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายบ๊ายบาย
โอ้ออกกำลังกายมาเหนื่อยมาก
อ้าวยังกินไม่อิ่มเหรอเขาออกกำลังกายกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาออกกำลังกายเส้ร็จแล้ว
โอ้ โอ หันหน้ามาดิ
ไปออกกำลังกายต่อตีแบดต่อที่บ้านเลย
เนี่ยเห็นไหมหนูก็เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวหน้าใกล้หน้า
โอ้ยกินเผื่อแผ่ใครลูก
ดูกล้องนี้ดูกล้องนี้
Red